ใช้เกิน
อ่ะ
ชาวบ้านมาชุมนุมมาชุมที่บ้านผู้ใหญ่ดีตอนนี้ช่วย
เข้ามุงนอน ต่อไปนี้
ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว
ผู้ใหญ่ดีขอฝาก
ถุงยา
เรื่องเราที่ได้
ที่
ยชุมมา
ประชุมมา ทางการคือสั่ง
ทางการ สั่งมาว่า
มาว่า ทางการคือสั่งมาว่า ให้ชาวนาเตรียมเด็ก
มาเยี่ยมเป็ด
เออ
พอชิ
ฝ่าย
คอ
ตอน
คำว่าชุกร
ตอนหัวใจใด
นั่นคืออะไร
ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด
ผู้ใหญ่ดีที่สุด สุกรนั้นใช้คือว่าในธรรมดา
มา
มาในธรรมดา
หน่อย อ่า
มาในมาในธรรมดา
ธรรมดา เก่งมากเลย สวัสดีทุกๆคนเอ
ดูดูดู
ออ่า ออกกำลังกายให้ให้ดูหน่อยสิกายบริหาร
จุกไป
ทุกวันร่างกายสมส่วน ร่างกายแข็งแรงเนาะรูปทรงสมส่วน
สองจวน
แผ้วคล่อง
เอวตรงบุงไว้
รูปทรงสม
ดูก่อนดูก่อน
ส่วน
ขอนาขบวขอนาขบว
แผ้วคล่องว่องไว
ขอนาขบว
ขอน้ำหน่อยครับ
ขอ
นี่นะแบมแบมขอน้ำนะค่ะ
นาขบวค่ะ
อืม ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ขอนาขบวไม่ได้
สวัสดีครับ ขอน้ำหน่อยครับนี่ค่ะไหนดูประตูโมบายเป็นยังไงบอสดูสิ
น้ำจ้ะวัวใบกินน้ำดู
อืมประตูโมบายเออ
กินน้ำไม่ดู มา
มาใจ
นี่ไงน้ำเปล่า
ให้
อืม
นี่ไงน้ำเปล่า
อืม น้ำเปล่า
นี่ไงน้ำเปล่า น้ำเปล่า
อืม อ่าค่ะ
เปล่า น้ำเปล่ากินจากมือแบมแบมสิบอสไม่กินน้ำเปล่าของ
อ่า บอสตบมือกับแบมแบมไหม
น้ำเปล่าของบอส
อืม
กินน้ำเปล่าของบอส
อืม จุ๊บจุ๊บจับจับ
กินน้ำเปล่า
จ้าอุ้ยน่ารักรักกันนะ
เอาน้อยอะแขวนดีๆนะอย่าให้โดนบอสนะ
จ้าจ้า
เอ้ว
ฮะ
น้ำเปล่าของบอส
อะไรวะ
กินน้ำเปล่าของบอสเร็วๆไม่กินดอ
อะไร อะไรวะ
บ้านไม่กินดอ
อะไรมันอะน้อย
อ่าไม่กินเหรอเอาน้ำเปล่าไงเขาแบมเอาน้ำเปล่าให้บอสกินไง
ไม่มันกินน้ำ
ว้าว
เฮ้ย ใส่รองเท้างั้นเลยเหรอน้อย
เออ
เออเธอนี่สกปรกจริงเลยว่ะ
ป้า ป้า
อ้าว
ป้าป้าไม่กิน.